อ่ะสวัสดีทุกผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยครับ วันนี้อยู่กันใน Roblox กับ Anime Ranger X นะครับผม ซึ่งในตอนนี้นะครับเขาก็ได้ทำการ Update ศูนย์จุดห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะผมคือ Update Easter นั่นเองครับผม มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าใน List Update เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอเปิดหน้า List Update ขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับผมมา โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือ มีตัวละครนะครับหรือ unit มาใหม่เนี่ยห้าตัวละครเช่นกันนะเนี่ยผมก็คือ จะมีแครอทนะครับผม ก็จะเป็นตัวระดับ Secret ใน Update นี้นะครับผม แล้วก็มีโยชิโนะนะครับผมก็เป็นตัวละครระดับ Mythic ใน Update นี้ แล้วก็ไมซากุระจิจิมะนั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นตัว Legend ทั้งหมดนี้นะครับสามตัวนี้ limited นะครับผม แล้วก็เพิ่มตัวใน banner ใหม่ สอง ตัวนะครับผมก็คืออิตาจิและก็ลุยนั่นเองนะครับผม ซึ่งลุยเนี่ยได้ผมดูมาแล้วตอนนี้นะครับผมลุยก็เป็นตัวที่ตีระยะไกลนั่นเองนะผม แล้วก็มีฉายามาใหม่นะครับผมก็คือ Expert Defender นะครับผม Gameplay นะครับผมก็ มันจะเป็นเหมือนการให้เราเข้าไปตีทางด้านของตัวบันนี่นั่นเองนะครับผม เอ่อพวกแบบว่าไอตัวหมีไม่ใช่ตัวหมีสิ มันคือตัวอีเตอร์ครับตัวใหญ่อะนะครับ ไม่รู้ว่าชื่อตัวอะไรอะนะครับลืมลืมแล้วใช่กัน แล้วก็มี Limited Shop มาใหม่นั่นเองนะครับผม สัตว์ขี่ใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นระบบสัตว์ขี่อะ ก็จะมีที่ขี่ตัวบันนี่นะครับผมกับอีกอันหนึ่งก็เป็นขี่มังกรที่เป็น game pass นั่นเองครับผม ในเอคัพซูนนะครับจะมี โอกาสได้แครอท ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโยชิโน่นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับผมส่วนตัว Legend ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเทริโด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม gem สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โก สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็มี unit passive มาใหม่นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละคร ตัวละคร patch เก่าอย่างซงยินอูนั่นเองนะครับผมก็คือ ถ้า unit ตัวนี้นะครับสามารถฆ่าตัวละครนั้นได้ใน map นะครับผม จะ summon ออกมาเป็น Shadow นั่นเองนะครับผมเอาต้องขอเสียงภัยต้องขออภัยเสียงนกนกนกร้องด้วยนะครับผมพอดีว่าเช้าอยู่นะครับตอนนี้ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับผม Ranger Stage จาก หนึ่ง ชั่วโมงลงไปเป็น สามสิบ นาทีนะครับผม แล้วก็ fix พวก game pass อะไรต่างๆนะครับผม ตอนนี้นะครับ Evo Unit เนี่ยมันจะ trade reroll เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น Based on Unit Rating แล้วนี่ครับผม ก็เหมือนตอนที่เราย่อยใช้นี่เองครับผม มันกันน่าจะกัน bug พิโกโลนะครับผม ไม่ใช่ bug พิโกโลมันมันมัน Evo ง่ายครับพิโกโลอะ มา อันนี้เป็น rebalance นะครับผมโกโจเนี่ย ก็คือ speed อัปเกรดอะไร rebalance นะครับผมแล้วก็ Evo Attack Cooldown นะครับ โบลี่นะครับผมเรียกได้ว่าโดน nerf ยับยับเลยนะครับเปลี่ยน cost ราคาอัปเกรดนะครับ ability ลดลงไปนะครับผม แล้วก็ cap จาก ห้า เป็น สาม นะครับผมยูจิอันนี้น่าจะเชิง buff นั่นเองนะครับผมเพราะว่าบี damage เพิ่มก็เป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซีเบอร์ปรับมาใหม่นะครับผมก็น่าจะดีนะครับส่วนซันจิโร่ก็ buff นิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีการ nerf ยูตะ event gem นะครับผมแล้วก็ nerf จำนวน ของเทดีโลใน shop นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีดีโมเดลเวโรกับมีฮอกนะครับผมจบแล้วนะครับผมสำหรับ list Update นี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับในเกมนะครับว่าโกโจในปัจจุบันเนี่ย ability damage เนี่ยเหลือ เก้าหมื่นเก้าพัน แล้ว ตอนแรกของผมเนี่ยอยู่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่น นะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็โดน nerf ลงมานะครับ ส่วนโบลี่นะครับโบลี่เนี่ย เรียกได้ว่าเพิ่มราคานะครับผมแล้วก็ ability damage เนี่ยลดลงไปแบบเยอะมากๆเลยครับ เยอะมากจริงๆนะครับผมเรียกได้ว่า โดน nerf นะครับแต่ถามยังใช้ได้ไหมยังใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับโบลี่นะครับอ่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมอ่ะซีเบอร์นะครับตอนนี้เออไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิดซีเบอร์ตอนนี้ดีขึ้นเยอะนะครับผม ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับผมแนะนำก็เคยมีก็เอามาใช้ได้เช่นกันนั่นเองนะผม อ่ะเราพูดถึงอีเวนต์ อีสเตอร์ดีกว่านะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมขออนุญาตนะครับผม แจกโค้ดก่อนนะครับ อัปเดตนี้นะครับมีโค้ดก็ ก็โค้ดเดียวครับ ก็คือโค้ด Easter Egg นะครับผม สองพันยี่สิบห้า แล้วก็เครื่องหมายตกใจนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้นะครับผม ด้านล่างนะครับผมใต้คลิปนะครับโอเค Easter Event นะครับลงไหนนะครับมาลงล็อบบี้นะครับลงตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนจะไปลง นี่นะครับร้านค้าอีสเตอร์นะครับผมก็จะมี egg capsule นะครับผมก็คือหนึ่งใบ ก็คือหนึ่งค่าหนึ่งเงินหนึ่งร้อยนะครับผมก็จะมี title นะครับผมมินิมูนที่เอาไว้อีโวแครอทนะครับที่อยู่ตรงนี้ perfect stat key นะ stat key เทดีโลนะครับผมแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ในส่วนตรงนี้นะครับผมที่คอนเนอร์บิวตะนะครับนี่เหลือห้าถึงสิบห้าเพชรแล้วนะครับ ก็ตัวยูนี้ครับมี passive ตามที่ได้เขียนไว้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าต้องเป็นร่าง อี โว นะครับอ่าใช่เป็นร่าง อี โว นะครับ โอเคตอนนี้มันก็มีลุยนะแต่ผมยังไม่ได้ใช้ นะครับผมก็เก็บไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวผม จะบอกว่านะครับตัวละครทางด้านของ อีเตอร์เนี่ยธาตุที่เป็นเนี่ยคือธาตุน้ำนะครับผมก็คือธาตุนี้ธาตุเนี้ย นะครับผมซึ่งตัวที่ชนะธาตุนะครับก็คือตัวธาตุ ใบไม้นะครับหรือธาตุหรือธาตุเรียกว่าธาตุลมก็ได้นะครับก็เอาคาระก็ได้หรือทัศนอีไปด้วยไปด้วยก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูนะครับสักครู่นะครับมา ก็ในหน้าลงนะครับอันนี้คือพวกเกียร์ทั้งหมดนะครับผม แต่ละเกียร์นะครับทำอะไรได้นะครับผม ก็สามารถดูได้ที่ตรง crafting ได้เลยนะครับผมและอันนี้เจ็ดสิบห้าเอห้าเปอร์เซ็นต์นะมันปรับแล้วนะครับก็คือ อ่าสาคีนั่นเองนะครับผมแล้วก็จำนวนการ drop นะครับต่อรอบอยู่ที่เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยนะครับผมโอเค เราไปกันเลยดีกว่าโอเคครับผมเริ่มมาเนี่ยเนี่ยทางด้านของบันนี่อีสเตอร์ออกมาตรงนี้เลยนี่ผม ที่หมีเป็นกระต่ายนะครับ <laughs> โอเคก็จะเปิดมาเลือดเก้าแสนนะครับเป็นท่านี้เลยนะครับ คิดว่าอัปเกรดนะครับผม ทัศนีขึ้นไปก่อนนะครับ อัปเกรดให้มันได้แรงๆเลยครับผมผมอัปเกรดก็จบไปด้วยนะครับ มันนี่เกิลเนี่ยจริงๆเอามาใช้เล่นๆนะครับแต่ก็ต้องเปลี่ยนละนะครับตัวมันก็ดีนะครับแต่ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมก็ เดี๋ยวขอรีบเวลานะครับผมแต่ก่อนจะรีบเวลาเนี่ย นี่นะครับบอสใน อี วี เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ มี passive ก็คือทุกๆ Active Skill เนี่ยจะบอสจะ reset เลือดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม โอเคขอเร่ง speed ไปให้มันไปเฟนให้เป็นไปเป็น phase สองนะครับผม โอเคครับใกล้ตายแล้วอ่ะเมื่อตัวมันนี่ user ขึ้น phase สองในเลือดจะประมาณล้านสามนะครับผมและ evade เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมไม่เข้าใจว่า evade อะไรนะครับผม evade ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่าเพราะว่าตัวละครนะปล่อย skill เนี่ยยังโดนอยู่เลยนะครับ แต่ว่า ability damage เนี่ยคือสี่แสนเลยนะครับตียังไงก็ตายนะครับผมฝั่งเราโดนตียังไงก็ตายนะครับผม แล้วก็แบบเมื่อบอสตีนะครับ unit เนี่ยจะมีติด stun ด้วยนะครับผมก็ ค่อนข้างจะงานหยาบเอาเรื่องนะครับผมแต่ก็ ยังง่ายนะครับผมยังถือว่าสบายนะครับถ้าเทียบกับชุดแรกๆก็คือทุกทุกการโจมตีนะครับผม มันจะเพิ่มแบบทีละห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและมันแบบ นับทุก unit เลือดมันเด้งเป็นล้านเลยครับไม่ว่าจะตีอะไรเด้งเป็นล้านเลย นะครับอันนี้เขาแก้มาแล้วนะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับก็อาจจะนานนิดนึงนะครับถ้าทีมเราไม่เก่งหรือว่าอะไรนะครับผมก็จะนานนิดนึงก็ส่วนตัวผมเนี่ย ลงประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับผมต่อรอบนะ เดี๋ยวก็ต้องหาทีมมันที่ดีกว่านี้นะครับผมน่าจะต้องไปเอาอาการะมาเล่นนะครับผมน่าจะน่าจะดีนะรู้สึกว่า นะครับต้องเอาการะมาเล่นนะครับผมมันนี่เกียวเนี่ย ผมว่าไม่ไม่รู้รู้สึกว่าก็ธรรมดานะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นเฟสสองเนี่ยมันฮิวเลือดก็เท่ากับไร้ค่านะครับเพราะสุดท้ายก็ตายอยู่ดีนะครับผม แต่โกโจผมเนี่ยก็มีทางด้านของการนี่นะครับผม ก็ ยังไม่ตายขนาดนั้นนะครับก็ถือว่ายังกันได้ดีอยู่นะครับผมก็ถือว่ายังกันได้พอสมควรนะครับ แต่ก็ ไม่รู้นะครับว่าจะเอาอะไรมาเร็วกว่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับผม ก็ถ้าสมัยผมตีแค่หกพันนี้นะครับผมได้บวกบวกชนะธาตุก็น่าจะประมาณหมื่นนะครับผมพีดีก็ประมาณ เกือบแสนนะครับผมก็แรงนะครับผมแต่ว่ามันมีดอในนั้นได้ของมันนี่เตอร์ โอเคตอนนี้ก็ใกล้ตายเรียบร้อยนะครับผมรอสักครู่นะครับก็น่าจะตายแล้ว โอเคตายแล้วเนี่ยผม ก็ ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากประมาณกลางๆนะครับผมแต่ถ้าใครทีมเก่งเนี่ยก็ลงแป๊บเดียวนะครับผมหนึ่งนาทีสองนาทีก็จบนะครับผม บางคนอาจจะสามนาทีสี่นาทีนั่นเองนะครับผมเอ่อโหมดนี้นะครับลงกับเพื่อนได้นะครับผมลงได้ทั้งสี่คนเลยนะครับแต่ลงกับเพื่อนลงได้เลยนะครับผม โอเคผมได้มาเก้าสิบเก้าอันนะครับผมลงไปสามนาทีครึ่งนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้เลยกันนะครับผมสำหรับ Update Easter นะครับผมถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมจะมาทำคลิปเพิ่มนี่ส่วนเรื่องรีวิวตัวละครนะครับผมอาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะรีวิวไหมนะครับเพราะว่าคิดแล้วคิดอีกมันก็ยังรีวิวยากอยู่นะครับผมเกมนี้โอเคประมาณนี้ครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมสำหรับคลิปนี้ผมลาไปกันผมสวัสดีครับ